ชื่อทัศน์ค่ะแล้วก็
ชื่อบูค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่2ค่ะตอนแรกเคยมาครั้งหนึ่งเพราะว่าเหมือนมาทำธุระแล้วก็เจอในแผนที่ว่าวัดนี้เนี่ยมีคนมาเยอะมากแล้วก็มีครบแล้วก็มีหลวงปู่ทวดด้วยมาไหว้หนึ่งครั้งแล้วก็รู้สึกชอบเพราะว่ามันครบแล้วก็มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณชวนแฟนมาร่วมทำบุญที่นี่ค่ะ
จริงๆเราชอบเข้าวัดกันอยู่แล้วเป็นแบบประจำอะค่ะแล้วเข้าทุกเดือน แล้วเห็นว่าช่วงนี้เป็นวันหยุดพอดีแล้วก็เลยถือโอกาสมาทำบุญด้วยเลยค่ะ
จริงๆทัดว่าแบบว่าสมัยนี้วัยรุ่นเข้าวัดกันเยอะขึ้นค่ะด้วยอะไรหลายอย่างอาจจะเป็นที่พึ่งทางจิตใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าพอเข้ามาวันนี้คือแบบรู้สึกว่าสบายใจที่จะมาเลยค่ะก็ชอบค่ะ
ถ้าใครอยากค่ะมาทำบุญหรือร่วมทำบุญครั้งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วัดดอนใหญ่ก็มากันได้เลย เพราะว่ามีกิจกรรมบ่อยมาก แล้วก็อยากให้ทุกคนลองมาดูสักครั้ง
โลกมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะก็จริงๆสมัยเนี้ยแบบคนรุ่นใหม่เห็นว่าทำบุญกันเยอะมากมีเด็กๆมีวัยรุ่นมาเห็นแล้วรู้สึกดีเนาะที่พระพุทธศาสนาเราตอนนี้มันขับเคลื่อนไปอีกทางหนึ่งคิดว่าไม่ได้เป็นเรื่องงมงายค่ะคือถ้าเรารู้สึกไม่สบายใจกันเข้าวัดก็เป็นอีกหนึ่งทางที่สามารถช่วยทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้ค่ะก็อยากเชิญชวนให้มาร่วมทำบุญที่นี่ค่ะจะรู้สึกดี